มาครับผมคลิปนี้ยังอยู่กับเครื่องรถเจาะบาดาลอยู่ นะฮะ โอ้ตั้งฉากแล้วครับโอ้ยสูงเลย คุณนะ ตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับระบบไฮดรอลิกนี่เริ่ม นำร่องไว้ก่อน อ่าเอา ใส่ลมเจาะบ่
ฮะ
ใส่ลมเจาะติ
งาน
โอ้สมพ่อเครื่องมันยังแพงเนาะ
อืม
มันใส่ลมไปนี่ไอ้สายนี่มันบ่
งาน
มันไปปั่นไอ้ มันคือลมกำลังลมมันคือแห้งแต่ว่า
โอ้ยแย่งกัน
บ่
เปิดข้อมูลก็เปิดร่มถังนี่
กำลังกำลังไอ้เครื่องยนต์แล้วก็กำลังไอ้ไฮดรอลิกแล้วก็มาลม
ปูมันเรา
ลมมันแห้งกว่าหมู่เลยแห้งกว่าไฮดรอลิกอีก
พวกพวกอันให้ลิ้นมาม่านี่ละ
โอ้สมมติแสดงว่าเครื่องไอ้ตัวเนี้ยใช้ระบบไฮดรอลิกยกก็ซื้อ
เนี่ย
ยกขึ้นยกลง อ๋อเวลา
มันมาแยกหัวมือ
ไอ้ไอ้นี่ปล่อยปล่อยลงเลยบ่
ให้รีบกดลง
เอาไฮดรอลิกกดลงต้องสตาร์ทเครื่องตัวนี้อีก โอ
เนี่ยมันแยก้หัวมือลูกสูบมัน
อ๋อนึกว่าปล่อยมันลงไปเองไฮดรอลิกกดลง
เดี๋ยว จอแล้วแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวสิพาไปบึงหม่องหนึ่งเพื่อจอหม่องนี้แล้วมือสิไปตั้งน้ำ
มันจะเรียกไงกันเถอะ
มีหยังกับคุย
ฮะ
บ่ฮะ
เก่ามันอยู่นี่มันอ่ะ
บ่อยู่ข้างล่างนั่น
เด้
อยู่นี่บ่
ข้างล่างหมด
บ่เดี๋ยวสิพาไปบึงไปก่อนถ้าจอมือนี้บ่แล้วมืออื่นจออีกนะแล้วมือต่อไปกับไปนำต่อถามันจะได้ต่อเนื่องนะ คุยกับ เฮียเพิ่นนี่
ดีเราคือเขาสิ
บ่ละ
ดินบ่หม่องนี่ของดิน
ที่ไป
บ่บ่ต่อไป
พี
บ่
บ่ดินอีกหม่องนึงเป็นของแม่เพิ่น ผมจะไปเจาะอยู่หม่อง
ทั้งทึ่ง
หม่องสวน
โอ้ส่วนว่างผมถมดินไว้น่ะ
บ่เด้หม่องหม่องหน้านี่แหละหม่องหน้าภูเขานี่แหละที่ว่ามีบ่อหนึงเลยนะ
เอาคือจอแล้ว
ผมจะขยับไปอีกประมาณห้าสิบเมตร
กลางหน้าเลยติปะเนี่ย
ผมเอาผมเจาะเพิ่นว่าเจาะไม่ได้ก็เจาะหรอกแต่ผมจะเจาะเจาะมุมๆมันมีอีกไฮหนึ่งนะที่
มันสิเป็นอีกไฮหนึ่ง
โอ้
อะไรเป็นไฮหนึ่ง
เอามัน
อันนี้มันเป็นไฮทางนี้
มันเป็นส่วนเดียวกันบ่
ที่พาไปเป็นหาทั้งห้าสิบเมตร
อ๋อมีสองไฮ
โอ้
ไปเบิ่งต่อไป
ไปไปสูบตอนสูบยาสูบยาคุยกันก่อนก็ได้
ไปเราเจ้า เจ้าของเราต้องไปน้ำส่วน
โอ้ยให้มันไอ้รถบ่ได้เกี่ยว
บอบ่เกี่ยวกันจะสูบยาแล้วเราจะตามมาก่อน
ไปเบิ่งไอ้เสือไปเลย
สูบยาจะยาไปหลังเลยไปหลังเลยนะ
ย่างไปสิ
มานี่ก็ได้นี่มานี่นี่
นี่ย่างไปเลาะหัน คุณ โอ้เอาละเว้ย แหม่ลม แหม่ไงกรุ๊ปเลยว่าทางนี้ โอ้แห้งแต่ว่าล่มไหม เนี่ยเครื่องปั่นลมสองล้าน ต้องเพียงโอ้ นึกว่าใช้ไฮดรอลิก ใช้ไฮดรอลิกใช้กดลง แต่ตัวนี้ใช้เป็นลมเป่า เฮ้ยลม ลมหมุนนะ เอาใช้ลมมาเป็น ตัวนู้นครับ ตัวหมุน มันใช่ไหมเนี่ย มันก็มีน้ำมันไฮดรอลิกหมุนอยู่นะมันใช้ลมหมุนได้เหรอ ครับแต่เจ้าของรถเขาบอกว่าใช้ลมแต่ผมว่าเขาเป่าเฉยๆมั้ง โอ้เร็วอยู่ตัวนี้ พอดไม่ถึงนาทีครับหกเมตร เรียบร้อยแล้ว มาน่าจะร้อยเมตรครับเจาะ อ๋อ โอ้ยตัวซื้อดอกมั้งเนี่ยก็ใช้ไฮดรอลิกแหละปั้น ใช้ลมเป่าเสือ
ใช่หมุนขวาได้เลย
ใช้ลมเป่า ใช้ลมเป่าแต่ระบบเจาะก็เป็นใช้ไฮดรอลิกเหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องครับ เครื่องเป่าลม คือเครื่องตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าซื้อมาสองล้าน เนี่ยเนี่ย สองล้าน โอ้ย ดูลมครับ ดูใกล้ไม่ได้เลยร้อน อันนี้เป็นของยุโรเอของเยอรมันนะครับเป็น ของแคทนะ ข้างในเป็นของเครื่องยนต์แคทหมดเลย ดูครับระบายความร้อน โอ้ใกล้ไม่ได้แล้วครับร้อนเครื่องเลย โอ้ถอดเสื้อผ้าเสียลงงมป่าแล้ว <laughs> โอ้คิวงาน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ เอ เจ็ดร้อย ไปเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามาชมตอน ใกล้จะถึงน้ำแล้วนะครับ